เออจะไปจะไปจะไปกิน ไหนมายัง โอเค เรียบร้อยเก่งจังเลย เอาทิ้งขยะก็เป็น
อันนี้น้องเพชรเอาไปเก็บนะ เอาไปเก็บ
<coughs> เขาจะออกท่านี้ตอนนี้ หนูเก่งแล้วลูกหนูเก่งหนูทำเออหนูหนูต้องเก่งหนูอย่างนี้แหละ อ่ะอ่ะอ่ะหนูเก่งหนูจะเป็นอย่างนี้แหละเออหนูคนเก่งละ ถ้าถ้าน้องแย่งของเขาจะกอดเอิกเราสู้มัน
เอาถ้วยทิม
อืม <laughs> สุดท้ายเอาถ้วยมะม่วงคอยไปทิมขยะแล้ว <laughs> โอเค จะได้หมดกันสักที กับบักม่วง
เออ
โอเคค่ะ
เออ
มะม่วงหมดแล้วคนก็จะนอนนะคะสองพันห้านะคะ
โอ้ โอ้คนมาหนีเลย
อืม คนไม่หนีเลย เออบายบายแล้ว
โอ้บายแล้ว
อืมบายบายแล้วสวัสดีจ้าก่อน ป้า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  ให้คุณแม่นอนนะไหนตบตูดแม่ก่อน ตบตูดให้แม่นอนก่อนโอ้นอนนอนแม่ อ๋อนอนนะ โอ้กอดกอดโอ้ยกอด กอดกันกอดกันโอ้ยโอ้ย
โนโน
นอน
บ่รู้เรียงโนโนอย่างเดียว
ฝรั่ง ฝรั่งข่อย โอ้โนโนโอ้มีกลิ่นอะไรออกมาเนี่ย
โนโนไม่ไม่
โอ้โห
เอา
กอมยุด
หยุดหยุด
หยุดหยุด <laughs> อย่าพึ่งบายบายจะเต่าแฝด
ปิ้ว
<laughs> ปิ้ว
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 ได้
ตายตาย ปิ้วตาย อึ๊บ โอเค โอเคโอ้ยกอดกันอีกแล้วโอ้ยมื้อนี้ห่างบ่ได้เพิ่นผู้พ้อยมื้อนี้
จัวจัว
พูดน่ะ
จัวจัว
มาไหม
กอดกันกัน
ปะไป
เออ ไปนอนเหรอ
จัวจัว
เสือ
เออเสือ
กลัวไหมน่ากลัวไหม
จัว
กลัว
อุ้ย
จังจังจัง
ช้าง ช้างช้างช้าง
คนนี้เบ่งขี่
เจ้าเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เบ่งหลายท่าซะเหลือเกินดูดูท่าเบ่ง เออโอเคโอเคลูกๆโอเคเบ่งเลยลูกเบ่งเลย โอ้มะม่วงได้ผลเลย โอ้ย แกนมะม่วงได้ผลเลยค่ะพี่น้องบ่มีหมองสิไปละอ่ะ อ่ะ อืมหมุนอืม โอ้ ไป คน ไปใช้ไก่กับว่าได้เออเบิ้งลงเจ้าเบิ้ง โอ้แม่เจ็บเหรอลูก โอ้แม่เจ็บโอ้แม่เจ็บ โอ้ย บาดนี้มุเจ้าเบิ้งตอนนี้เด้อบาดนี้เขาเบิ้งเต้าเพชร เต้าเพชรกันพอมาบาดนี้ เฮ้ย
ตัวอะไรคะ ฮะ
คนดูสองพันเจ็ดป้า
ตัวอะไรนกยูง
นี่นิวคนเดิม
จิ๊บจิ๊บนกยูงสวยไหมลูก
อืม หนูอ่านกอไก่ให้แม่ดูฟังหรือยังลูก ไก่ร้องยังไงนะ